พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พ่อเห็ดแล้วครับนี่ เห็ดแดงครับเห็ดหนาแดง นี่ ดอกงามๆครับห้อยหมดห้อยแมงแทะด้วยครับเด้อนี่ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับพวกพระโอ้โห บ่ได้กิมยากงัดข่อยลอยออกรถแต้มงามๆอุ้ย แต้มงามๆครับโอ้ยแต้มแรกแหกหมานอีกแล้วพ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วดอกน้อยๆดอกน้อยๆดอกบ่ใหญ่เห็ดแดงเห็ดน้ำหมากนี่ อันนี้เป็นเห็ดขี้กระเดียนครับบ่เอานี่ได้สองแต้มแล้วครับผม นี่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 เห็ดเอียงครับเห็ดเอียง เห็ดแดงเห็ดน้ำหมากคือกันบ่ ดอกกีดอกจุ่มมันครับนี่ ดอกงามๆจุ่มดอกจุ่ม นี่เป็นบรรยากาศมาหาเห็ดนะครับ นี่ พากันมาหาเห็ดใส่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  พอแล้วพอแล้ว เฮ้ย โอ้เห็ดหน้าขาว <laughs> ออกอยู่โขดหิน ครับโอ้ย เนี่ยโอ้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  โอ้ย ก็สิได้แต่ละดอกครับเห็ดบ้านเฮา จัดไป เจอครับเห็ดหน้าขาว เนี่ยโอ้ย เน่า ผาดผาดผาดพอแล้วพอแล้วดอกใหญ่เลย เนี่ยอู้เห็ดแดงเห็ดแดง ออกแบบเป็นแปลนเลยครับ เนี่ยอู้ ปั๊บอือเนี่ยโอ้งามงามเด้องามงามใส่ได้ใส่ได้ ดอกงามงามเลย
ดอกหนึ่ง
โอ้มองนี่ออกเป็นอ่าวเลยครับ เนี่ย โอ้ ดอกงามงามเลย ปั๊บอ่า เห็ดแดงทั้งนั้นครับ เห็ดแดงกับเห็ดขาว จัดไปดอกนี่ อันแห้งบ่งห้อยแมงกินครับ ผ่านพอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว เห็ดขาวครับเนี่ย เห็ดหน้าขาวครับ โอ้ย เปื่อยแล้วบ่เอาบ่เอาดอกนี้ผ่านเอาอีกดอกนึงครับเนี่ย โอ้สองดอกเลี้ยงกันเลย โอ้ดอกนี้ก็เน่าโอ้ย ใกล้ๆกันเนี่ยดอกนี้เป็นไดนี่ โอ้ปวกเอ็นมดกินจนว่า เหลือบิ่งเดียวครับ อนาถแท้ครับ เจออีกแล้วครับเจออีกแล้ว เห็ดหน้าขาว เนี่ยโอ้ ดึงอันนี้ออก ดึงอันนี้ออกเบื้องสัญลักษณ์ของอันเห็ดกินได้ครับ มันจะมีหนอนเจาะหากมันจังซี่ครับ แต่ว่าถือว่าโอเคใส่ได้ครับ สองดอกงามๆเจออีกแล้วเจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เบิ่งห้อยเกี่ยว <laughs> ลิโตนสาดเด้ ญาติกันกับมดกับแมงกินนะครับเนาะ โอ้ย ยังไงก็เอาคือเก่าครับมันๆเอาพอดอกงามๆเลยครับสองดอกดอกกีมันสับ เนี่ยออกใหม่ๆงามๆเลยอื้อหืออึบอึดอึด อึบ อึบ เออนี่ครับ แต้มนี่แต้มแต้มงามๆเลยครับแต้มนี่ อีกดอกหนึ่งครับ อึดอ้าวโอ้โหสองแต้มงามๆครับเห็ดหน้าขาวล้วนๆเลย มาทีเอาไปเบิ่งครับดอกนี่คือว่าออกเป็นแปลนเลยว่าสันว่า เป็นสีเบิ่งอะ เฮ้ย โอ้ออกแปลนอีหลีวะ พอแล้ว <laughs> นี่ครับ ออกเป็นแปลนเลย ย่างจนเมย์ อ้าว เห็ดหน้าขาวครับเห็ดหน้ามึนแล้วหน้าขาวแล้ว <laughs> แต้มงามๆ พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เนี่ย <laughs> โอ้ ตัวสีใดแต่ละดอกครับ อึดอ่ายังแน่นอยู่ดอกนี่ ใส่ได้ครับใส่ได้ เบิ่งครับมิ้นแต่ตัวแต่ก้อนหิน <laughs> มีแต่ก้อนหินกินไม่ได้ เบิ่งครับโอ้โหก้อนหินทั้งนั้นเลยครับ พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว อู้สองดอกสองดอก อู้ ดอกใหญ่ๆเลยครับ เนี่ย อู้ดอกนี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ยุงกัดพอยุง เนี่ยครับโอ้ดอกใหญ่เลยครับดอกนี้ พวกพระ งามๆเลยครับโอ้ ธรรมดาเลยครับดอกใหญ่ๆสองดอกเลยครับนี่ โอ้ ทางคุณมันเป็นลักออกอยู่บ่ เดี๋ยวหาต่อไปครับ อ่าพออีกแล้วครับพออีกแล้ว พอใกล้ๆกันเลยนี่ ดอกกีดอกกี นี่ครับ งามๆครับมึงโอ้ นี่ สามดอกงามๆครับ พออีกแล้วครับติดๆเลย เนี่ยครับ นี่ เห็ดหน้าขาวทั้งนั้นนะครับ เสียบสามสี่ดอกติดๆเลยครับโอ้ นี่ครับมันลักออกคือแบบอู้พอแล้วพอแล้วพออีกดอกนึงแล้วอยู่ข้างในปู้นะครับทางหน้าทางหน้า มาแม่
ตัวนั้นนะ
<laughs> จ้า จ้า บ่แม่นเห็ดบ่เห็ดห่วยพ่ออยู่นี่แหละดอกนึงเออนั่นนั่นนั่น
ไม่นะ
เออมันบ่แม่นจาน ว่าพ่อเห็ดอีหลีนี่เห็ดไข่ด้วยนี่อู้ ว่าแล้วว่ามันเคยออกเห็ดไข่ป่ะ นี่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 เออโอ้ย โอ้ยยายแมงมุมก็ได้ อู้เห็ดไข่ดอกใหญ่เลย ดอก อู้ดอกสำฝ่ามือเลยพุ่นดอก อู้ อึบ อึบ อึบอื้อหือ อู้หอยกินไปแวงนึงเลยครับ หอยเต่าหอยกระต่ายกิน หมดไปแวงนึงเลย เอาจัดไปดอกงามๆใหญ่ๆ อ่ะ นี่ครับมึงได้หลายแล้วเด้อนี่ใกล้จะได้พอแกงหน่อยละ หากันต่อไปครับ อู้หาเลาะไปทางขางนี่ละ หาไปน้ำใจนี่ละ เนี่ย ไปทางนี้ก็ได้นะครับไปหมุนเลาะไป อ่าพอแล้วพอแล้ว นี่นี่นี่ ออกลีลีอยู่ นี่ ออกลีลีอยู่นี่ อึดอึด อึบ อึบอ่า งามๆครับ ไปกันต่อ มึงทางนี้ เนี่ยดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งสองดอก เนี่ย เป็นแต่เห็ดขาวครับนี่ เห็ดหน้าขาว โอ้เก็บง่ายๆเลย มีดอกหนึ่ง ออกแบบติดๆเลยเด้ เห็ดหน้าขาวโอ้ยดอกนี้เปื่อยแล้ว ผ่านดอกนี่ตุ่มๆอยู่ เนี่ย เห็ดหน้าขาวดอก ตุ่มๆนะ เออ ดอกตุ่มๆงามๆเลย นี่พอละดอกหนึ่ง ดอกจุ่มซ้ำ ดอกตุ่มๆตุ่มๆตุ่มๆเนี่ย โอ้ยน้ำน้ำน้ำ โอ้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  โอ้ยน้ำ โอ้ยน้ำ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  น้ำเกาะ นี่ก็อีกดอกหนึ่ง เห็ดหน้าขาว อึ๊บ ไปหาต่อทางนี้ ใส่ละคนอยู่ใส่ละ พอแล้วพอแล้ว เห็ดไข่เห็ดไข่ เนี่ยออกไงเลย โอ้โบแมนเห็ดหน้าขาวไปเลย โบแมนเห็ดไข่ อึ๊บปุ๊บ เนี่ย โอ้ได้เต็มกำแล้วนะ โอ้ เนี่ยเห็ดแดงโอ้ ได้ดอกสองดอกก็ได้แกงแล้วตัวเห็ดอะ พอได้กินอยู่ได้ พูดนะได้สิเต็มถุงละ เอาจัดไป นี่เห็ดอีหยังครับ โอ้ยกินบ่ได้
นั่นแหละกินได้
แม่น
แกงหลายเที่ยแล้ว